ครับช่างแว่นอยู่บ้านไม้ขาวครับ เดี๋ยวไป นั่งชายทะเลนิดนึง ซื้อกาแฟจากเซเว่นไปกิน อยู่นี่ เป็น ความสุขราคาถูกๆโน่นดูโน่นหมาตัวหนึ่งนอน อยู่ข้างถนนโน่นไอ้ รถวิ่งมาพอดียืดเส้นยืดสายอะไรกลางถนน ก็เหมือนเดิมไม่เข้าซอยหก เหมือนที่เคยเป็นมา เดี๋ยวผมจะเลี้ยวไป แถวหัวสนามบิน ฝรั่งครับเป็นรัสเซีย เป็นรัสเซียฮะ <laughs> ถ้าพูด ให้ออกเสียงอังกฤษหน่อยก็รัสเซีย เป็นฟาร์มกุ้งเก่าแถวนี้ โคเลซีโคเลซีครับโรงแรมผมยาเอ่อเลี้ยวไปตรงนี้นะฮะเดี๋ยวไป ใกล้ๆสนามบินหน่อย แถวนี้โรงแรมเขาก็เปิดดำเนินการอยู่นะเพราะว่าอ่า มัน คือไม่มีนักท่องเที่ยวมาพักเองเนี่ยนะครับ <laughs> หญ้ายังมีรอยตัดรอยอะไรอยู่แสดงว่าเขาเปิดดำเนินการอยู่ ผมมาอยู่ชายทะเลฝั่งที่เป็น บ้านไม้ขาว กับกาแฟหนึ่งกระป๋องกับน้ำหนึ่งขวด ที่ตะกร้าหน้ารถ ตรงฝั่งบ้านไม้ขาวเนี่ย รู้สึกว่าทางชุมชนเข้ามาช่วยกันทำความสะอาด ขยะมรสุมนะครับ แต่ว่า บางส่วนก็ยัง ยังมีมาแต่ว่าจริงๆขยะมรสุมเข้ามาหลายวันแล้วล่ะ มันก็เข้ามาได้ทุกๆวันนะครับ เนี่ยเป็นลักษณะแบบนี้อันนี้คือ น่าจะทำความสะอาดไปแล้วบ้าง ว่ามัน มันเข้าได้ทุกวันนะฮะ เครื่องบินของแอร์เอเชียไปดอนเมืองจากภูเก็ตเที่ยวแรกเนี่ย แปดนาฬิกาห้าสิบนาทีนะครับ ตอนนี้ของแอร์เอเชียมา <coughs> มีบินมาภูเก็ตหกเที่ยวนะครับสามเที่ยวเป็นดอนเมืองอีกสามเที่ยวเป็น บินจากสุวรรณภูมิ ก็ผมดูตารางของนกแอร์นกแอร์ก็ มีของภูเก็ตอยู่สามเที่ยวเหมือนกัน แต่ว่า ตัวนกแอร์เนี่ยจะไปหนัก ที่ หาดใหญ่กับอุบลราชธานีมีวันละห้าเที่ยวนะครับทั้งสองที่เนี่ย อุบลราชธานีกับหาดใหญ่เพราะว่ามีคนไทย ที่เดินทางจาก กรุงเทพไปหาดใหญ่กรุงเทพอุบลนี้ค่อนข้างเยอะ ไม่ได้ลดเที่ยวบินอะไรลงนะครับ ตรงแถวแถวนี้มันจะมีปูลมนี่ค่อนข้างเยอะนะครับ ตรงบริเวณนี้ก็จะมีรปภ.ของสนามบินมาเฝ้าด้านนอกเลยนะฮะ สมัยก่อนไม่มี ตรงบริเวณนี้เป็นที่ของการท่าทั้งหมดนะครับ เสียดายลูกสาวไม่มาด้วยนะฮะ เขาชอบไล่ปูลมพวกนี้ กล้องอาจจะมองไม่เห็นนะครับ ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลย ธรรมชาติของตรงบริเวณหาดนี้นะครับ ช่วงหน้ามรสุมเนี่ย น้ำทะเลจะกัดเซาะฝั่ง ลงทะเลนะครับแต่หลังจากประมาณช่วงเดือน กันยาปลายเดือนไปเนี่ย น้ำทะเลจะเอาทรายกลับเข้ามาเหมือนเดิมเป็นสภาพแวดล้อมปกตินะครับ ตรงนี้น้ำไหลกัดเซาะจนพังเลยนะฮะ ไปยืนใกล้ไม่ได้นะฮะดินมันพัง ตรง บริเวณนี้น้ำก็มาจากบนเขานะครับ ลงทะเล ด้านนี้นะฮะมาข้างๆสนามบิน ก็ตอนเด็กๆผมจบประถมแล้วเนี่ยจากที่ ศรีสะเกษนะฮะผมมาอยู่ที่นี่ จบชั้นประถมเสร็จก็มาอยู่ที่นี่อยู่บ้านไม้ขาวที่เนี่ยตั้งแต่เด็กเลย ผมมาต่อมัธยมปลายที่ ศูนย์การศึกษานอกโรงเรียนภูเก็ต นะครับ แล้วก็ อพยพตัวเองเข้าไปอยู่ในเมืองภูเก็ตนะฮะ <laughs> ด้วยกระเป๋าใบหนึ่งเสื้อผ้าสองสามชุด ก็มาอย่าเพิ่งมาดูเครื่องบินอะไรช่วงช่วงนี้นะ <laughs> เครื่องบินไม่ค่อยบิน นะนับเที่ยวได้เลย อ่า ของบางกอกแอร์รู้สึกจะประมาณสองเที่ยวบินต่อวันมั้งครับ นกแอร์ก็สามเที่ยวบิน เจ้าใหญ่ๆเนี่ยนะ ส่วนใหญ่ก็ประมาณสองถึงสามเที่ยวบินต่อสายการบินนะครับ แต่ถ้าจะมาเที่ยวทะเล <laughs> ที่มีขยะมรสุมด้วยนิดๆหน่อยๆนะครับ ก็โอเคครับมาได้ เพราะว่าตัวฝั่งนี้ฝั่งตรงบริเวณนี้ไปเนี่ย ทางชุมชนบ้านไม้ขาวเขาช่วยกันเก็บนะครับแต่ว่าอันนี้มันเป็นขยะใหม่ ก็ดูจากความหนาแน่นของขยะนะฮะ ดูออกเหรอดูออกครับ <laughs> ส่วนที่เก็บไปแล้วกับส่วนที่ยังไม่เก็บแต่ว่าชิ้นใหญ่ๆเขาคงไม่เอาไป พวกขอนไม้อะไรพวกนี้นะครับ ขอนไม้พวกนี้บางทีก็จะวางอยู่เป็นปีๆ ครับ ก็ซื้อกาแฟมากิน ดื่มด่ำบรรยากาศกับ ทะเลแล้วก็ กาแฟราคาถูกๆ หาดไม้ขาว ติดกับสนามบินภูเก็ตขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ